วิธีแก้ไขปัญหาอาการข้าวติดในห้องเครื่อง ขั้นตอนแรกให้ใช้ไขควงคลายน็อตตรงปุ่มปรับตัวเลขออกครับ ขั้นตอนต่อมาขันน็อตสกรูฝาครอบตัวเลขครับน็อตจะอยู่ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนต่อมาใช้บล็อกเบอร์ 12 ถอดชุดปรับตัวเลขครับ ขั้นตอนต่อมาถอดเฟรมตะแกรงสีข้าวออกครับ เคลียร์ข้าวที่ติดอยู่ในตะแกรงสีออกครับ เสร็จแล้วให้ถอดตะแกรงสีข้าวออกจากห้องเครื่องครับ ต่อมาเปิดเครื่องเพื่อเคลียร์ข้าวที่ติดในห้องเครื่องครับ ใช้ลมเป่าทำความสะอาดห้องเครื่องครับ วิธีใส่ตะแกรงสีข้าวและประกอบชุดปรับตัวเลข ขั้นตอนแรกให้นำตะแกรงสีข้าวใส่เข้าไปในห้องเครื่องครับ ขั้นตอนต่อมาใส่เฟรมล็อกตะแกรงสีข้าวครับ ใส่ชุดปรับตัวเลขเข้าไปในเครื่องครับ ตามด้วยน็อตเบอร์ 12 ครับ ขันล็อกให้แน่น ขั้นตอนต่อมาใส่ฝาครอบชุดปรับตัวเลขครับ ตามด้วยสกรูด้านหลังครับ ขั้นตอนต่อมาใส่ปุ่มปรับตัวเลขครับ ตามด้วยน็อตสกรูครับ